สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิปมาเริ่มกันเลยครับ สรุปข่าว Crypto เคอเรนซีที่น่าสนใจประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก มาให้แล้วครับ ภาพรวมวันนี้ตลาดกำลังรอคอยและสะสมพลังอย่างเห็นได้ชัด Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ ยี่สิบเก้า Altcoin Season Index อยู่ที่ สี่สิบสาม Bitcoin Graph Day เริ่มมีสัญญาณบีบตัว กราฟ สี่ ชั่วโมงบีบตัวใกล้เขียว รอลุ้นกันครับ Luna Graph Day ยังแดง แต่กราฟ สี่ ชั่วโมงเริ่มบีบตัวบ้างแล้วครับ D X Y Graph Week เริ่มย่อเป็นขาลงต่อเนื่อง crypto มีลุ้นแล้วครับ รอ Altcoin Season ว่าจะมาวันไหน ลุ้นกันครับ สรุปราคาตลาดประมาณการ เหรียญ ราคา U S D ราคา T H B การเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Bitcoin U S D ประมาณ แปดหมื่นเก้าพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ เท่ากับ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท เปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Ethereum หรือ E T H U S D ประมาณ สามพันสิบหก ดอลลาร์ เท่ากับ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนแปลง สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Solana หรือ S O L U S D ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ เท่ากับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท เปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข่าวเด่นที่ต้องรู้ Tether บุกตลาดสหรัฐ Tether ประกาศเปิดตัว U S A T ซึ่งเป็น stablecoin ที่เน้นตลาดสหรัฐโดยเฉพาะ และออกผ่าน Anchorage Digital Bank เพื่อให้สอดรับกับเกณฑ์กำกับดูแลมากขึ้น MicroStrategy ไม่เคยพัก บริษัท MicroStrategy หรือ M T S T R เผยว่าได้ขายหุ้นเพื่อนำเงินมาซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง B T C หรือมูลค่าประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา E T F และตลาดหลักทรัพย์ VanEck เปิดตัว Avalanche AVAX E T F ในสหรัฐเป็นครั้งแรกที่รวมผลตอบแทนจากการ staking เข้าไปด้วย Valor ได้รับอนุมัติให้นำผลิตภัณฑ์ Bitcoin และ Ethereum แบบมีปันผล หรือ Yield Bearing เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน หรือ L S E สำหรับนักลงทุนรายย่อยแล้วครับ ระวังความผันผวนจากการปลดล็อกเหรียญ วันนี้ ยี่สิบแปด มกราคม มีการปลดล็อกโทเค็นครั้งใหญ่ของ Jupiter หรือ J U P และ Sign หรือ S I G N ซึ่งอาจมีผลให้ราคามีความผันผวนระยะสั้นครับ ประเด็นร้อนและความเสี่ยง ความปลอดภัย มีรายงานข่าวเรื่องข้อมูลหลุดของ Binance กว่า สี่แสน ราย ไอ ดี และรหัสผ่าน แนะนำให้รีบเช็ค ทู เอฟ เอ และเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยนะครับ การกำกับดูแล ในอังกฤษหรือ ยู เค มีการสั่งแบนโฆษณาของ Coinbase โดยให้เหตุผลว่าโฆษณาชุดนี้ทำให้ความเสี่ยงของ crypto ดูเป็นเรื่องเล่น ๆ มากเกินไปครับ มุมมอง Gemini ตลาดตอนนี้ดูเหมือนจะประคองตัวรอสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐว่าจะเอายังไงกับดอกเบี้ยต่อ ใครที่ถือ เจ ยู พี หรือ S I อยู่ วันนี้อาจจะต้องจ้องหน้าจอเข้มข้นกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Crypto เคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน